สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับผลงานวิจัยนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติของหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ของสถาบันการข่าวกรองสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับวันนี้เราจะมาคุยนะฮะงานวิจัยในหัวข้อเรื่องการจัดการ การบริหารจัดการความมั่นคงด้านพลังงานในอนาคตของประเทศไทยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาตินะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากตัวแทนกลุ่ม6นะครับคุณไพศาลเรืองโชคนะครับท่านเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่ม6ของรุ่นที่15แล้วก็ตำแหน่งซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับหรือวว.สวัสดีครับพี่ไพศาลครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ของพี่ไพศาลก็คือมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับหรือวว.
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นหน่วยงานทางด้านเกี่ยวเชิงวิทยาศาสตร์
ใช่ครับเราทำงานเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการความรู้กับประชาชนนะครับในเรื่องของความรู้ในเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมต่างๆนะครับ
นะครับ อืม ฮะ โอ้แต่มาเรียนในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติมันคนละทางเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งครับพี่ครับ
ใช่ครับ อ่าตอนแรกนะครับก็คือได้รับจากสำนักงานข่าวกรองทำหนังสือเชิญมานะครับก็ ทางผู้บริหารก็ให้โอกาสนะครับ
อืม
ก็ ดีใจมากเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับทางด้านหน่วยงานวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ
ครับ
งานทางด้านความมั่นคงอันนี้พอได้มีโอกาสเข้ามาได้เรียนรู้เนี่ยครับก็ได้รู้ในเรื่องของ ภัยของความมั่นคงนะครับทั้งภัยทางด้านรูปแบบเก่ารูปแบบใหม่นะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะภัยรูปแบบใหม่รูปแบบใหม่เนี่ยก็เป็นภัยประเภทเรื่องของ ภัยทางด้านไซเบอร์นะครับภัยทางเรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับบางเรื่องเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าเอออย่างเช่น
อืม
เรื่องของอาหารเนี่ยถ้าหากว่า
ครับ
มันก็อาจจะเป็นภัยความมั่นคงได้นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีความพร้อมนะครับนะในเรื่องของการจัดเตรียมอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืมพูดถึงเนี่ยมันดูเหมือนไกลตัวแต่ก็กลายเป็นไม่ไกลตัวเป็นสิ่งที่เราต้องเจอและสัมผัสจริงๆอืม
ครับ ไม่ไกลตัว ครับเราอาจจะมองข้ามมันไปนะครับแต่พอเราได้มาเรียนรู้ในเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยเราถึงมีความเข้าใจนะครับแล้วก็
อืม
มันสามารถที่จะเอาไปใช้ในการทำงานในการที่ปรับ งานกับองค์กรให้ส่งไปสู่อะไรประโยชน์ของประเทศอะครับ
มันเหมือนกับว่าเราก็คือทำให้หน่วยงานเรา
ครับ
หน่วยที่เราดูแลอยู่เนี่ยเกิดความปลอดภัยถ้าเกิดเราสร้างความตระหนักรู้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือแม้แต่ว่าคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือคนสังคมเนี่ยบางทีเนี่ย ข่าวอะไรที่มันลวงๆมาเนี่ยเราก็อาจจะรู้ก่อน
ครับ
ได้
ครับ
มีแค่ว่ามีความตระหนักรู้ก่อน
ใช่ครับครับครับ
ทีนี้ขออนุญาตงานวิจัยของกลุ่มเนี่ยเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยในเรื่องการบริหารจัดการความมั่นคงด้านพลังงานในอนาคตของประเทศไทยเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาติเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทำไมกลุ่มเนี่ยถึงเลือกหัวข้อนี้ครับ
ทางกลุ่มเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องการจัดการพลังงานมาก
ครับ
นะพลังงานเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
ผมมองว่าพวกเรามองว่าเป็นเรื่องหลักเลยนะครับถ้าไม่มีพลังงานเนี่ยนะครับพลังงานมีน้อยเนี่ยการพัฒนาในเรื่องของ
ครับ
เศรษฐกิจหรือทางด้านสังคมด้านอื่นๆเนี่ยจะส่งผลกระทบ ไปหมดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ มันจะเกิดการวิกฤตในหลายๆเรื่องนะครับดังนั้นเราต้องมีการศึกษาแล้วก็
ครับ
มีการวางแผนมีการ ดำเนินการที่จัดเตรียมในเรื่องของ การใช้พลังงานนะการจัดหาพลังงาน
เพราะว่าพลังงานเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดประเทศเนี่ยเติบโต
ครับ
เราจะอยู่ๆจะเพิ่มพลังงานขึ้นมาเหมือนไปซื้อ ตามโลตัสเซเว่นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้เวลา
ไม่ได้ครับ ครับครับครับแล้วก็จะเห็นว่าเรื่องของวิกฤตพลังงานเนี่ยตั้งแต่ผมโตขึ้นมาเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องวิกฤตพลังงานมาตลอดนะครับแต่ว่ารูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไปนั้นจากการที่เรามาศึกษางานวิจัยเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเค
อืม อืม
รูปแบบการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยครับ
อืม ครับผมอย่างนี้ต้องถามแล้วฮะสถานการณ์พลังงานของประเทศไทยในปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับจากการศึกษา
ครับ ก็ จากการศึกษาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราย้อนหลังไปสักประมาณ2ปีก่อนก็แล้วกันว่า
ครับ
ก่อนโควิดเนี่ยเราก็ใช้พลังงานในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราอาจจะใช้พลังงานในสำนักงานอะไรทั่วๆไปแต่ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มีการใช้พลังงานที่บ้านด้วยนะครับแล้วหลังจากโควิดเนี่ยเราก็กลับมาใช้พลังงานแบบผสมผสาน
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของการใช้พลังงานจะเห็นว่า จากหลักการเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจากที่เราศึกษาเนี่ยนะครับตัวพลังงานเนี่ยมันมีแนวโน้มในการที่ มีความต้องการการใช้สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราเห็นว่ามันเติบโตเนี่ยมันพร้อมกับรายได้ประชาชาติเลยนะฮะรายได้ของ
ครับ
ประชาชนเลยนะฮะ ก็คือหมายความว่าประชาชนผลิตเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของพลังงานน้ำมันนะครับ
อืม
แหล่งพลังงานจากน้ำมันหรือถ่านหินซึ่งจะเห็นว่ามันมีแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นจะเห็นว่าอย่างข้อมูลเนี่ยนะครับในปี65เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าในภาคพลังงานเชิงพาณิชย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณละร้อยละ11นะครับ
โอ้
นะฮะแล้วก็ แต่ว่า มันเนื่องจากว่ามัน65เนี่ย ตัวโควิดเนี่ยเริ่มจางลงไปแล้วนะครับน้อยลงไปแล้วครับก็
จางลงน้อยลง การใช้พลังงานก็มากขึ้น
มากขึ้นครับแล้วก็เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
อืม
มันก็ เพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือเราผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าไอ้ธุรกิจในเรื่องของการให้บริการเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ อืม
ก็ มีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นจะเห็นได้ว่าจากดูจากตัวน้ำมันเครื่องบินเนี่ยแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณ 80% นะครับ
ใช่ เพราะช่วงโควิดนี่ก็ไม่ได้บินไปไหนเลย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยการใช้พลังงานพวกนี้ก็มากขึ้น
ครับ
อย่างนี้ก็จากต้องถามแล้วฮะและการศึกษาเนี่ยการจัดการพลังงานเนี่ยของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมายังไงครับ
ประเทศไทยเนี่ยมันมีการจัดการพลังงานอยู่นะเท่าที่เราศึกษาเนี่ยครับมีการจัดการพลังงานในภาครัฐเนี่ยอยู่2ระดับนะครับในระดับหนึ่งก็คือการดำเนินการในระยะสั้นนะครับ
ครับ
ในระยะสั้นนะเรามีแนวทางในการ ช่วยเหลือ ทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจนะครับในเรื่องของ สถานการณ์พลังงานอย่างเช่นราคาพลังงานเนี่ยมีการตรึงราคา การขายปลีกของก๊าซ NGV นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการช่วยเหลือราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวปิโตรเลียมเหลวนี่ก็คือ
ครับ
LPG นะครับนะฮะแล้วก็มีการบริหารจัดการราคาน้ำมันดีเซลนะครับก็โดยใช้กองทุนน้ำมันแล้วก็ภาษีสรรพสามิตเข้ามาช่วยนะครับ
อ๋อครับ อืม
แล้วก็มีการรณรงค์ให้ลดการใช้พลังงานนะทั้งภาครัฐและเอกชนครับ
ครับ อันนี้ก็คือไอ้นั่นคราวนี้การศึกษาเนี่ยเราเห็นว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่ผลกระทบเนี่ยต่อความมั่นคงด้านพลังงานในอนาคตและแนวโน้มเนี่ยการใช้พลังงานเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ผลของการศึกษาของเรามองยังไงครับ
ในกลุ่มเนี่ยมองไว้8ประเด็นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปทีละประเด็นนะครับ
ครับโอ้ครับผม ได้เลยครับเป็น
ประเด็นที่1เนี่ยเป็นเรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับแนวโน้มของการใช้พลังงานในอนาคตนะครับก็จากการศึกษาเราพบว่าใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเรามีแนวโน้มในการที่จะใช้พลังงานเพิ่มขึ้น 0.5 ถึง 5% นะครับ
ครับ
ก็คือมันเป็นเรื่องของ ความต้องการในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในเรื่องของอย่างเช่นจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากการใช้รถยนต์สันดาปภายในมาเป็น รถยนต์ไฟฟ้านะครับ
อืม
นั้นมันก็จะมีการผลกระทบก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการนำเข้าน้ำมันดิบเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงจากการนำเข้าน้ำมันดิบเนี่ยมาเป็นการนำเข้าในเรื่องของก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินเพื่อไปผลิตไฟฟ้านะครับอันนี้ก็คือเป็นผลกระทบที่เรา
อืม ครับ อืม รูปแบบการใช้งานเปลี่ยนไป
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีการ
อืม
ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะต้องมีการส่งเสริมให้มีการใช้ในเรื่องของ การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือที่เรียกว่าโซลาร์
ครับ
PV นะครับ
อืม
แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของ จะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการ เก็บพลังงานที่เรียกว่าไอ้ Energy Storage นะครับ
อืมครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดเราผลิตโซล่าได้เนี่ยมันก็สามารถเอามาใช้ใน
ครับ ใช่ใช่
ก็ลดการนำเข้าได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืมดีฮะ
ฮะงั้นผลกระทบที่2นะครับที่เราได้ศึกษาในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ
ครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของเทคโนโลยี ที่เรา พัฒนามาเดิมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่เทคโนโลยีใหม่นะครับ
ครับ
ครับก็จะเป็นเรื่องของอย่างที่พูดมาก็คือเป็นเรื่องของโซล่าและ solar storage นะครับ
ครับ
โดยณปัจจุบันนี้ในเรื่องของ ต้นทุนของตัวแผงโซล่าเนี่ยถูกลงมากนะครับแล้วก็ผนวกกับเรื่องของการผลิตไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ก็ดังนั้น การผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกใหม่นะครับของการใช้งานในอุตสาหกรรมแล้วก็ในบ้านเรือนนะครับ
อืม
นะ
เห็นบอกว่าอันหนึ่งเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องเกี่ยวการ smart grid หรือ microgrid
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เชื่อมว่าถ้าเกิดบ้านสามารถผลิตไฟได้ก็คือมาใช้ในบ้านได้ก็ขายให้การไฟฟ้าได้เพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีในเรื่องเกี่ยวการคำนวณหรืออะไรพวกนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่เอามา
เป็นนวัตกรรมที่มันเรื่องของการ จัดเก็บข้อมูลนะครับและการส่งถ่ายข้อมูลครับ
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยในอนาคตเนี่ยมันก็คือจะนำไปสู่ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าที่การผลิตพลังงานนะครับที่เป็น ขนาดเล็กนะฮะอาจจะเป็นผลิตแบบไม่ต้องเป็นโรงงานใหญ่ๆนะครับ
อืม โอ้แต่ถ้าเกิดขนาดเล็กแต่ทุกๆบ้าน
ใช่ครับ
ผลิตไฟฟ้าแล้วมีระบบในเรื่องเกี่ยวพวก
ใช่
smart grid เนี่ย
ครับ
พอทุกคนเนี่ยทุกบ้านผลิตแล้วไม่ได้ใช้เหมือนอยู่กลางวันเนี่ย
ครับ
เป็นแบต10อย่างสมมติว่าเรามี14ล้านครัวเรือนเนี่ยแล้วก็เหลือไฟใช้ก็มาขายนี่กลายเป็นว่า
ครับ ครับ
เราก็ทำให้ประเทศชาติก็ประหยัดไปเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นโอกาสนะครับครับครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีครับผมดีครับ
ใช่ครับใช่ครับครับครับ ครับ ผลกระทบอันดับต่อ
แล้ว อันที่ สาม
อันที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตยานยนต์นะครับยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่สำคัญของโลก
ครับผม อ๋อ ครับ
เน้นก็คือที่สำคัญของโลกด้วยเราไม่ได้มุ่งหวังที่จะผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะฮะ
อืม
เราผลิตยานยนต์ เนี่ย
ไม่ใช่อาเซียนก็คือออกทั่วัเป็น global เลยทั่วโลกเลย
ทั่วโลก ท้งโลกเลยนะครับ ทั้งโลกเลยครับ
เป็นยังไงฮะ
ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ยังไงครับพี่ครับ
นะครับเพื่อที่จะรองรับการผลิตนะครับเพราะว่าการผลิตมันก็ย่อมต้องใช้พลังงานนะฮะ
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องมาเตรียมในเรื่องของ ไอ้ตัวโครงสร้างพื้นฐานมันนะครับแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องของการพัฒนากฎหมายนะครับเพื่อให้รองรับในเรื่องของการที่จะ
อืม
ระเบียบในการที่จะอย่างข้าราชการเนี่ยครับ เวลาเติมน้ำมันนะครับก็เบิกน้ำมันได้แต่ว่าเวลาประอัดประจุเนี่ยตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีกฎหมายรองรับว่าเฮ้ยไปเติมไฟฟ้าทำยังไง <chuckles> ใช่ใช่ครับแล้วไปเบิกยังไงเพราะมันไม่ได้บิลค่าน้ำมันถูกต้องไหมครับนะครับก็
ครับ อ๋อ เสียบไฟฟ้า ครับผม อืม อันครับผม
ค่ะก็เนี่ยแหละครับก็ต้อง
นโยบายอันหนึ่งเนี่ยที่30 30นี่คืออะไรฮะตั้งเป้า
อ๋อ ใน30 30เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของนโยบายซึ่งคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเนี่ยได้ออกแนวทางที่จะส่งเสริมการผลิต ยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือ30 30เนี่ยก็หมายถึงว่าตั้งเป้าที่จะผลิตรถ EV เนี่ยนะครับ ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ให้ได้อย่างน้อย 30%นะครับของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดในปีคริสตศักราช
อ๋อ
2030 นะครับหรือใน
คือเหมือนเป็นนโยบายเลย
ครับนะฮะหรือในปีพศ 2573
ครับผม
ครับ
งั้นผลกระทบต่อไปล่ะครับ
ครับผลกระทบต่อไปก็เป็นผลกระทบในเรื่องของ พันธกรณีระหว่างประเทศนะครับในเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
climate change นะครับ
เอายังไงครับพี่ครับ
ก็คือ เป็นเรื่องของกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับเราก็มีข้อตกลงกับ ตัว เราเรียกว่า COP 21เนี่ยนะครับ ว่าเราจะต้อง เร่งในเรื่องของมาตรการในการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
นะครับดังนั้น ตรงนี้เราก็ต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทุกด้านของประเทศไทยนะครับเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลเชื้อเพลิงเดิมนะครับ
ครับ อืม
ก็เพื่อให้เปลี่ยนมาใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืมเพราะเดี๋ยวนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่
ครับ
ปฏิบัติตามอนุสัญญาสหประชาชาติเนี่ยมันคือมันกลายเป็นว่า มันเป็นจริงๆถ้าเกิดมันเป็นโอกาสเหมือนกัน
ครับ
ทำให้เราขายสินค้าได้ราคาด้วย
ครับใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นข้อตกลงนะครับที่อันนี้จำเป็นครับจำเป็นนะครับกระทบต่อถ้าเราไม่ทำตามก็กระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศแน่นอน
อืม ครับ อืมครับผม
ครับ
ครับ
ก็จะมาผลกระทบที่5เนี่ยที่เราศึกษาก็จะเป็นเรื่องของ
ผลกระทบต่อไปครับพี่ครับ
นโยบายการส่งเสริมพลังงานสะอาดผลิตไฟฟ้านะครับ
ครับอืมยังไงครับพี่ครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นช่วยเป็นถ้าเราส่งเสริมในเรื่องของการผลิต ตัวพลังงาน ตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้ลดการนำเข้าจากเพื่อนบ้านในระยะยาวได้คือณปัจจุบันเนี่ยการนำเข้าของ
อืม
พลังงานเนี่ยถ้าเทียบกับสินค้า ที่เรานำเข้าเนี่ย เรานำเข้าถึง 20% นำเข้าพลังงาน
อืม
20% ก็ถือว่า
ส่วนมากก็เป็นพลังงานที่มาจากเพื่อนบ้าน
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นพวกแก๊สน้ำมันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ถ้าเราสามารถที่จะผลิต
อืม
พลังงานไฟฟ้า ที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยเช่นพลังงานจากตัว โซล่าร์นะครับพลังงาน
ครับ
ที่เป็นพลังงานที่เป็น
เชื้อเพลิงไฮโดรเจนแอมโมเนียอะไรพวกนี้ฮะภายในประเทศ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของการนำเข้าแล้วก็
อืม
มันเป็นความยั่งยืนครับที่เราจะ
อ๋อเพราะว่าเงินทองก็มันไม่ได้ออกประเทศด้วย
ฮะครับ ครับครับครับ
ดีฮะ
นะฮะอีกอย่างหนึ่งจากการศึกษาเนี่ยเราก็ได้ เราพอดีพี่ในกลุ่มนะครับก็ได้รู้ถึงเรื่องของการที่เราเตรียมเจรจาไอ้พื้นที่ซับซ้อนไทยกัมพูชานะครับ
อืม
ตรงนี้เราก็ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เราทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งพลังงานนะครับ
โอ้
คณะกรรมการกิจการในการทำงานขับเคลื่อนพัฒนา พื้นที่ไอปิโตรเลียมทับซ้อนของไทยกัมพูชานะครับก็อันนี้ก็จะเป็น
เหมือนกันร่วมกันพัฒนาคือพื้นที่ซับซ้อนเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของพื้นที่
ครับร่วมกันพัฒนา ใช่ครับนะครับ
ก็แทนที่ว่าจะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็มาเจรจาพัฒนาร่วมกันแล้วก็มาแบ่งผลประโยชน์กัน
เจรจาตกลง ใช่ครับครับครับพี่ใช่ครับ
โอ้เพราะว่ามันก็แทนที่จะตั้งทิ้งไว้ทุกคนก็ได้ประโยชน์หมด
ใช่ ได้ประโยชน์
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นผลกระทบที่
ครับ ครับครับเขาเป็นมิตรกับเพื่อนด้านเป็นมิตรกับเพื่อน
ระหว่างประเทศ แล้วไม่เกิดผลกระทบ
ครับ ครับ
คือผลประโยชน์แบ่งกัน
แชร์กันใช้
เอาว่าดีฮะ
ครับครับ
ผลกระทบอีกอันหนึ่งเห็นบอกศึกษานี้สถานการณ์ระหว่างประเทศรัสเซียยูเครนเป็นยังไงฮะ
ครับตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยมันเป็นสงครามที่เกิดจากระหว่างประเทศรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ณวันนี้คือยืดเยื้อมานานพอยืดเยื้อมานานเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันราคาพลังงานนะครับน้ำมันแก๊สเนี่ยส่งผลนะครับยืดเยื้อ
ครับ อืม
ก็ส่งผลต่ออย่างชัดเจนนะครับ
อืม
ก็ทำให้ราคา ปรับตัวสูงขึ้นนะสูงขึ้นมากในรอบ10ปีนี้ก็ถือว่าสูงสูงมากๆก็เป็นผลกระทบที่ ส่งผลต่อ
มันเกิดความไม่แน่นอน
เกิดความไม่แน่นอนถูกต้อง
ของสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดภาวะสงครามหรือมันจะขยายไปยังไง
ครับ ใช่ครับ
อืมเพราะคนเราพอมันเกิดปุ๊บเนี่ย
อือฮึ ครับ
ในเรื่องน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีประเด็นละ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ผลกระทบอันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องเกี่ยวคุยเนี่ยเราวิเคราะห์ในเรื่องการแพร่ระบาด ของโรคด้วย
ใช่ครับ
ยังไงครับพี่ครับ
การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการใช้พลังงานนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยการใช้พลังงานก็ลดลงแต่พอหลังจาก
ครับ
โควิดผ่านไปเนี่ยนะครับก็การใช้พลังงานก็กลับมาสูงขึ้นอีกดังนั้นก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางด้านพลังงานนะครับการใช้พลังงานครับ
อืม ครับผม เห็นผลกระทบในเรื่องความท้าทายอันหนึ่งเนี่ยที่เป็นข้อถึงแม้เป็นข้อสุดท้ายแต่เป็นข้อที่เป็นสำคัญมากก็คือการสร้างความตระหนักรู้
ครับ ครับ ใช่
ด้านพลังงานเนี่ยมันคืออะไรให้เห็นบอกว่าอันเนี้ยเป็นปัจจัยความสำเร็จเลย
ครับ ตัวเนี้ย การสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยผมและในกลุ่มมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสุดนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ผู้ใช้อะครับ ผู้ใช้ใช้พลังงานนะครับเราจัดหาพลังงานยังไงก็แล้วแต่คงไม่เพียงพอนะถ้าหากว่าเราไม่ตระหนักรู้ในเรื่องของคุณค่าของพลังงานดังนั้นเราต้องให้ผู้ใช้เนี่ยรู้ถึงคุณค่าของพลังงานว่าพลังงานเนี่ย
อืม
ที่จำเป็นเนี่ยมันมีพลังงานอะไรบ้างแล้วควรใช้แบบไหนนะครับนะฮะ
อืม ถึงแม้มีตังค์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเคยมีการรณรงค์เนี่ย
ครับ
ต่อให้แบบเรามีตังค์จ่ายค่าไฟฟ้าแต่เปิดไฟบ้านทิ้งไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้มันก็ไม่ได้ประโยชน์
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็กลายเป็นว่าทำลายธรรมชาติแต่ว่าบอกว่าจะตัวเราจะมีตังค์จ่ายแต่มันก็ไม่ใช่มันก็คือกลายเป็นว่า
ครับ ครับ
มันก็คือการเป็นทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ครับผลิตเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอถ้าหากเราไม่รู้คุณค่า
ครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ ได้ให้เกิดประโยชน์ก็มูลค่าเพิ่มเนี่ยมันก็สามารถ
ครับ ครับ
มันก็จะตอบโจทย์ทางด้านเศรษฐกิจได้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องถามนะครับว่าจากที่ผลของการศึกษาเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยเห็นข้อเสนอแนะเนี่ยในการบริหารการจัดการความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ย นะครับที่มองเนี่ยในเพื่อสำหรับอนาคตของประเทศไทยเนี่ยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยังไงเศรษฐกิจชาติยังไงครับ
ครับ ในข้อแรกเลยล่ะเรามองว่า ควรเร่งดำเนินการจัดทำแผน
อืม
พลังงานชาตินะครับ นะฮะ ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
ครับ
นะฮะ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนา ประเทศในระยะยาว
ครับ
แล้วก็สามารถใช้แผนนี้ในการอ้างอิง
อืม
สำหรับการดำเนินนโยบายนะการจัดการพลังงานและพลังงานรูปแบบต่างๆในอนาคตนะ
อืม
ก็อยากให้มีแผนที่มันชัดเจนนะครับ
คือปัจจุบันนี้เหมือนกำลังวางอยู่แต่ก็ยังไม่จบ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยังอยู่ในกระบวนการอยู่
ยังอยู่ในกระบวนการ
ถ้าเกิดจบแล้วเนี่ยทุกคนมันก็จะเห็นกรอบมีความชัดเจนในการพัฒนาขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
เราก็ต้องชัดเจนว่าพลังงานเนี่ยคือเป็นพลังงานแก๊สควรใช้แบบไหนนะครับพลังงานน้ำมันนะครับหรือว่าพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับ ก็
ฮะ
ข้อที่2ที่เราศึกษากันนะครับก็ เราเห็นว่า ก็ควรมีการที่จะ ศึกษาความเหมาะสมของกฎหมายเฉพาะนะฮะเพื่อใช้ในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินด้านพลังงานนะฮะคือปัจจุบันนี้เราก็มีการจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ฉุกเฉินด้านพลังงาน
อืม ครับ
แต่ว่าเรามองว่า ในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอในการที่จะใช้ในการตัดสินใจนะครับฉะนั้นเราก็ควรที่จะศึกษาในเรื่องของ
อืม
กฎหมายที่รัฐอาจจะใช้อำนาจนะครับ หรือใช้มาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤต นะ
อืม
เช่นยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้า สถานการณ์พลังงานมันไม่เพียงพอ นะครับเช่น
คือเกิดฉุกเฉิน
ฉุกเฉินขึ้นมาเช่น
เหมือนเกิดภัยพิบัติอะไรทำนองนี้เหมือนที่ผ่านมาในอดีตมันก็เลยทำ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เราจะบริหารจัดการยังไงเช่นถ้าเราต้องเข้าคิวเติมน้ำมันหรืออะไรประมาณอย่างนี้
อืม เหมือนอยู่ๆปุ๊บเนี่ยเกิด เขาเรียกว่าเรือบรรทุกน้ำมันเข้าประเทศไม่ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
เหมือนกับเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะแก้ไขยังไง
ครับนั้น ครับนั้นอำนาจที่กฎหมายปัจจุบันมีอยู่อาจจะไม่เพียงพอเราก็เห็นว่าเราควรที่จะเตรียมที่จะศึกษาความเหมาะสมในเรื่องของการใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายที่เป็นเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินด้านพลังงานนี้ไว้
อืม
นะครับเพื่อเตรียมไว้
โอ้ฮะ
ครับ นะฮะ
ก็คือเหมือนกับความมั่นคงของประเทศชาติก็คือในเรื่องการในการบริหารจัดการในเรื่องเกี่ยวพลังงานนี้
ใช่ครับ
ครับผม ข้อเสนอแนะต่อไปครับพี่ครับ
ก็ ข้อที่เสนอแนะข้อที่3ของเรานะครับก็คือส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่นะฮะที่ใช้ทรัพยากรด้านพลังงานส่วนเกิน จากการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านพลังงานอันนี้เราหมายถึง รัฐเนี่ยเคย ส่งเสริมให้มีการ เขาเรียก ผลิตพลังงานในเรื่องของเช่นพลังงานในเรื่องของพวกเอทานอลที่ไปผสมกับน้ำมันเนี่ยนะครับ
ครับผม
ในเมื่อสถานการณ์การใช้พลังงานเปลี่ยนไปนะครับเช่นเดิมใช้น้ำมันที่ผสมเอทานอลนะครับเปลี่ยนเป็นใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
โรงงานพวกนี้ก็ จะผลิตแล้วก็ ไม่รู้จะไปขายก็ยังไงครับครับ
เหมือนกับเอา เราเอาอุตสาหกรรมพวกนี้
ครับ
หรือสามารถเนี่ยสร้างต้องสามารถสร้างอุตสาหกรรมใหม่
ใช่ใช่นั้น
อย่าง เราเอาพวกธรรมชาติมาผลิตน้ำมัน
ครับ
บางทีเนี่ยพอส่วนแม้แต่น้ำมันส่วนที่เหลือใช้เราก็ต้องสามารถเอาไป
ครับ ครับ
ต่อยอดทำอย่างอื่นได้เหมือนกับที่เขาเอามาทำพลาสติกหรือไบโอเนี่ยเมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนเราก็สามารถทำในเรื่องเกี่ยวพวก
ครับครับ ใช่ใช่
การแพทย์
ใช
นะครับหรือ่เอามาใช้ประโยชน์ทางด้านเกี่ยวพวกสุขภาพอะไรพวกนี้ได้ซึ่งมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ใช่ครับใช่ ครับ คือรัฐต้องเตรียมตัวในการที่จะให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมพวกนี้เพราะถ้ามิฉะนั้นอุตสาหกรรมพวกนี้ประมาณสัก28โรงงานเนี่ยนะครับเขาจะมีผลกระทบนะครับ
ครับผม อืม
ก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจของเราด้วยนะครับ
โอ้ดีฮะ แล้วไอ้ข้อเสนอแนะอีกอันหนึ่งอะฮะการสร้างความตระหนักรู้เนี่ยในเรื่องความสำคัญเนี่ยของพลังงานให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องอะ
ครับ ครับ
ยังไงครับ
อันนี้ก็เป็นข้อที่เราเห็นว่าสำคัญสุดอย่างที่กล่าวมานะครับการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
ต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆเนาะในเรื่องของ พลังงานน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลพลังงานเราก็ควรที่จะมีโอกาสเปิดให้กับประชาชนได้รู้บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของ
อืม
ข้อมูลพลังงานซึ่งอาจจะ สร้างความสับสนให้กับสังคมได้นะครับแล้วการเปิดเผยข้อมูลหรือการให้ความรู้กับ
อืม
ประชาชนเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ
เหมือนกับมีหน่วยงานเนี่ยที่สามารถตอบเนี่ยให้กับประชาชนเป็นข้อมูลที่เหมือนกับรู้ข้อเท็จจริง
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่
ไม่งั้นนี่คือเหมือนกลายเป็นข่าวลือว่าน้ำมันประเทศไทยเราแพงกว่าที่อื่นหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือมันก็ต้องมีหน่วยงานที่สามารถตอบเขาได้
คิดเองแล้วก็ครับ ใช่ ใช่ครับครับใช่ครับ
นะครับ พี่สารฮะในท้ายเนี่ยอยากให้พี่ฝากทิ้งท้ายว่าในเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยของกลุ่มนะครับกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งอะฮะ
ครับ ครับ ครับก็สำหรับกลุ่ม6นะครับ นักศึกษาบริหารความมั่นคงแห่งชาติบมชรุ่น15เนี่ยถ้าจะฝากในเรื่องของพลังงานเนี่ยก็จะฝากในเรื่องของ การที่เรา รู้จักใช้พลังงานนะครับแล้วก็ใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์ให้มันมีความคุ้มค่า ก็คือพลังงานเนี่ยเรามองว่าเป็น เขาเรียกอะไรทรัพยากร นะฮะเป็นทรัพ ยากรซึ่งเราต้
ใช้แล้วมีวันหมด
องใช้แล้วมันก็จะหมดไปดังนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ว่ารุ่นเราหรือรุ่น ลูกหลานข้างหน้าฮะเราต้องหวังว่าเขาจะต้องมีพลังงานใช้และในรุ่นของเราเนี่ยเราก็ต้องจัดเตรียมในเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานรูปแบบใหม่หรือพลังงานรูปแบบเก่านะฮะต้องเตรียมในเรื่องของ
ลูกเรา
การจัดหานะครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับทางรายการเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับ คุณไพศาลเรืองโชคนะครับ ตัวแทนนักศึกษากลุ่ม6นะครับของ นักหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติรุ่น15นะครับอีกตำแหน่งท่านอีกนั่นก็คือเป็นผู้อำนวยการสำนัก บริหารกลางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับหรือววนะครับท่านผู้ชมครับ งานวิจัยนะครับเป็นสิ่งที่ ทรงคุณค่านะครับหวังว่าทางท่านผู้ชมนะครับหรือส่วนที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์วันนี้นะครับ เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์นะครับ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับวันนี้นะครับผมดร.เด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ พี่ขอบคุณครับ